สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆวันนี้ก็มาสวนอีกแล้วนะคะ รกมาก ดอกนี้สวยไหมคะ ดอกทานตะวันใหญ่มาก สวยด้วย2 อาทิตย์นะคะไม่ได้มา2 อาทิตย์ จะมาทุก2 อาทิตย์ โอเค มาทุก2 อาทิตย์นะคะ มาดูความเติบโตความเจริญของพริกนะคะ สวยนะคะทุกคน สวยนะคะ สวยนะคะ มาดูค่ะ มาดูค่ะ ว้าว ทานตะวันสูงมาก ถั่วเยอะมาก ถั่วก็แก่แล้วนะคะ ทุกคน ถั่วแก่หมด2 อาทิตย์แก่หมดเลยค่ะ ใหญ่มาก นี่ฝ่อแล้วนะคะทุกคน เม็ดใหญ่มากอ่ะ ดูค่ะทุกคน มันดกมาก ตำอร่อยค่ะตำอร่อยตำส้มถั่วนะคะ เราก็จะเอาไม่แก่นะคะทุกคน เพราะว่า ไม่น่าเชื่อนะคะ เมื่อ2 อาทิตย์ อันนี้แบบเขียว มันจะดกมาก ทุกคน ดูดูดูให้ดำหมดเลยค่ะ โอ้ my god สะออนเด้อพี่น้อง กินบ่ทันเด้อค่ะ กินบ่ทันเด้อค่ะ เบิ่งดูค่ะพี่น้อง มีแต่ถั่วเด้อค่ะ มีแต่ถั่วค่ะ ถั่วทั้งนั้นนะคะ ทุกคนถั่วทั้งนั้นค่ะ โอ้ยเนาะก็จะเก็บเอาดอกเอาฝักเล็กๆนะคะ ว้าว อันนี้ก็ไม่ใช่ดอกไม้นะคะ เป็นดอกหญ้านะคะ ทุกคน สวยไหมคะ สวยไหม สวยมากเลยอ่ะ ก็ดอกหญ้านะคะ เราก็จะไม่ตัดไม่ทำมันนะคะ เอาไว้ให้มันสวยนะคะทุกคน เอาไว้ดูสวย ดูสิคะเนี่ย ก็ดอกหญ้านะคะ ดูสวนก็รกแล้วนะคะ ไม่ได้ตัดนะคะ นี่ต้นไอ้นี่นะคะทุกคน ต้นเขาเรียกอะไรอะต้นเขาเรียกอะไรอะ บาซิลิคม ขึ้นช่ายใช่ไหมคะบ้านเรา ต้นขึ้นช่ายนะคะ เดี๋ยวก็จะเอาไปทำก๋วยเตี๋ยวนะคะ นี่ก็ผักชีลาวก็แก่หมดแล้วนะคะ ดอก อันนี้ก็สลัดฝรั่งนะคะ สีเขียว โอ้ย เสียดายถั่ว โอ้ย เบิ่งดูค่ะพี่น้อง หวานหวานเลยค่ะ อ่อนๆ หวานแห้งดกคัก ดกอีหลีพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งพริกค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งพริก มาดูพริกดิฉันนะคะทุกคน กำลังออกดอกนี่ มีเม็ดแล้วนะคะ มีเม็ดแล้ว มีเม็ดแล้วนะคะทุกคน ดกด้วยนะคะ ดกด้วยนะคะ สุดยอดเลยค่ะ <gasps> ข่อยดีใจหลายๆ ข่อยสิมีพริกได้มีพริกกินแล้ว เบิ่งบักเขือก็งามเด้อค่ะพี่น้อง บักเขือก็งามเด้อค่ะนี่ ก็จะ บักเขือก็สิงามเด้อค่ะ ก็สิได้กินอยู่เนาะค่ะ พี่น้องว่าบ่ มันมีดอกแล้วแหม ก็สิได้กินอยู่ โอ้ย จักว่าหยังมากินมันเถาะ เบิ่งดูค่ะพี่น้อง โอ้ยต้นนี้เม็ดใหญ่แล้ว พี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋า สะออนนำข่อยบ่จ้ะ เม็ดใหญ่แล้วเด้อนี่ เม็ดใหญ่แล้วเด้อนี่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 โอ้ยได้กินอยู่จ้ะพี่น้องจ๋า ได้กินอยู่ได้กินอยู่ โอ้ยงามคักงามแน่ เบิ่งดูพี่มันบ่ใหญ่ให้ข่อย ต้นน้อยก็ยังมีอยู่ อันนี้พริกหอมเด้อค่ะมันบ่ใหญ่ให้ ตั๊กแตน กินใบค่ะพี่น้อง พริกหอมบ่ยอมใหญ่ค่ะเบิ่ง มันก็บ่ใหญ่ให้เด้อค่ะพี่น้อง บักเขือข่อย ต้นนี้งามอยู่ กำลังสิออกดอกเด้อค่ะพี่น้อง ข่อยสะออนพริกข่อยแหมพี่น้อง ได้กินอยู่จ้าปีนี้ คิดว่าปลูกซ้า คันได้กินอยู่จ้า ได้กินอยู่ เบิ่งดูพุ้น เพิ่นออกดอกออกเม็ด เม็ด ได้กินอยู่จ้า โอ้ย อันนี้ นี่ นี่ อยู่ไผอยู่มันแหม นี่เบิ่งดูค่ะพี่น้อง มันโตใหญ่ เอ้า เอ็ดเป็ดอยู่ค่ะ ไอ้นี่ สนายแล้วค่ะ ไอ้ แวนซะ เข้ามาเห็นตัวเฮีย เบิ่งเม็ดพริกค่ะ เม็ดพริกใหญ่แล้วพี่น้อง Tag den af. De spiser min chili. Det er rigtig stor. Kan du se det? De spiser hende.
Hvorfor en skal jeg tage? Den der?
Du skal vente. <laughs> Jeg kan ikke tage den. Tag væk.
Ej, ja, der er også en derinde.
Det er stor, skat.
Hvad?
Det er stor.
Ja, jamen, det var sgu snegl.
Hvorhen?
Ej, der er
Der, tag alle sammen af. Du skal samle.
Ja, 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 men jeg skal lige have det. Jeg kan ikke gøre det. Ja.
Gå hen til Maria. De spiser alt. โอ้ย ตัวอันนี้มากินนะคะทุกคน ทากค่ะ เยอะมากเลยอ่ะ ดูนี่ ทากนะคะทุกคน มากินพริกข้อยหมดเลย ดูนี่ โอ้ย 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 พริกข้อยกำลังงามเด้อพี่น้อง โอ้ย สะออน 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 สะออนบ่ค่ะพี่น้อง เบิ่งพุ้น กำลังงามเด้อค่ะ กำลังออกเม็ด สวยรวยอยู่พี่น้อง นี่ โตอิหยังก็มากินยอดกินนี่ โอ้ย
Okay.
Du skal samle alle sammen. เก็บออกนะคะ เก็บออก เพราะว่ามันมากินน่ะ พี่น้อง เบิ่งดูมันมากิน เดี๋ยว
Ja, ja, rolig.
เบิ่งดูค่ะพี่น้อง มันกินแล้วมันก็มาอยู่ข้างล่าง โอ้ย ต้นนี้คือมาดกแท้ คือมีแต่ดอกล่ะ เบิ่งดูพี่น้อง คือมีแต่ดอกล่ะ มันบ่ติดหน่วยติ
Jeg har noget salt med.
อ๋อ ติดอยู่ เบิ่งดูค่ะ เป็นพวง โอ้ย สะออนพริกข่อย แต่ไอ้นี่มันกิน เบิ่งดูค่ะพี่น้อง มันขึ้นมากินเนาะค่ะ มีขี้พร้อม ขี้มันก็ค้างอยู่หั่นค่ะ โอ้ย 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 เบิ่งดูพี่ อันนี้ขี้มันเด้อค่ะนี่ ขี้ไอ้สนายเด้อค่ะ เบิ่งดูค่ะ โอ้ย งาม พริกข่อยงาม พริกข่อยงามเด้อค่ะ นี่ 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 ผักบุ้งบ่ได้กินเด้อค่ะ เอาผักบุ้งมาหว่านไว้คือกัน แต่ก็บ่ได้กินค่ะ บ่เก็บเด้อค่ะ เบิ่งบักเขือต้นนี้มันคือแดงแล้วพี่น้อง เบิ่งบักเขือข่อยต้นนี้มันคือแดง มีดอกร่วงเบิดเลย คือบ่ติดล่ะ Hvorfor det har ikke, det kommer blomster, men det ser gul. ทำไมมันเป็นสีเหลืองล่ะพี่น้อง เพลี้ยลงติ เพลี้ยลงติ เด็ดออก โอ้ย มันคือเป็นจั่งซี้พี่น้อง เลยบ่ได้กินเลย ต้นใหญ่แต่บ่ได้กินวันนี้แม่ มีดอกแต่ร่วง มันเป็นหยัง มันเป็นหยังคือพี่น้อง บอกแหน่จ้ะ เก็บออกให้เบิดเลย เบิ่งดูพี่น้อง โอ้ย งาม งามเด้อค่ะ งามเด้อค่ะ ได้กินอยู่ ได้กินอยู่ ดกพร้อมเด้อพี่น้อง เบิ่งดูค่ะ ข่อยสะออนเด้ ข่อยสะออนเด้ คิดว่าบ่ได้กินเด้อค่ะพี่น้อง ก็ได้กินอยู่เด้ ได้อีก 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งดูค่ะ ดอกไม้ก็มีเด้อค่ะ ถั่วนี่แหม สะออนถั่วนี่แหม เบิ่ง เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง ดกเด้อค่ะ บ่แม่นบ่ดกเด้อค่ะ ดกอีหลีค่ะ เบิ่ง พุ่นน่ะ มีแต่ถั่วเด้อค่ะ ดกกระดอกกระเดี้ย <laughs> ดกกระดอกกระเดี้ย เปิดหม่องใดก็มีแต่ถั่วเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> เบิ่งดูค่ะพี่น้อง สะออนบ่ค่ะ สะออนบ่ อันนี้ก็ให้แก่ก็เก็บไปต้มเม็ดได้ค่ะ กินเม็ด ก็สิจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวพ้อ EP ต่อไปเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พี่ๆ เพื่อนๆ เบิ่งถั่วเด้อค่ะ เบิ่งถั่ว ดกบ่ค่ะ โอ้ย สะออนเนาะค่ะ ไผมาเก็บไปตำเด้อค่ะพี่น้อง มา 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 มาเอาไปตำเด้อค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ ขอบคุณมากๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ